สวัสดีค่ะนักเรียนเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะคะซึ่งเนื้อหาวันนี้จะเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องของแผนที่ค่ะ อันแรกก่อนนะคะที่เราจะมารู้จักกับคำว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์คืออะไรเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆที่เรานำมาใช้เป็นสื่อในการศึกษานะคะแล้วนำมาสำรวจหรือวิเคราะห์เก็บ รวบรวมข้อมูลแล้วก็บันทึกแล้วก็สรุปผลนะคะแล้วนำมาใช้ในทางภูมิศาสตร์นะคะอันนี้คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เครื่องมือทางภูมิศาสตร์จะมีอยู่ทั้งหมด2ประเภทค่ะประเภทที่1คือประเภทให้ข้อมูลความรู้นะคะประเภทที่2คือประเภทเครื่องมือและอุปกรณ์นะคะประเภทให้ข้อมูลความรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันแรกคือแผนที่ค่ะนะคะอันที่2คือลูกโลกนะคะอันที่3คือรูปถ่ายทางอากาศนะคะและอันที่4คือภาพถ่ายดาวเทียม นะอันที่5เป็นตำราเรียนภูมิศาสตร์นะคะและก็อันที่6คือเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทให้ข้อมูลความรู้ค่ะนะคะส่วนประเภทเครื่องมือและอุปกรณ์เนี่ยตัวอย่างเช่นเข็มทิศนะคะเครื่องมือวัดพื้นที่ เครื่องมือ วัดระยะทางนะคะเทปวัดระยะทางนะคะเครื่องย่อขยายแผนที่กล้อง3มิตินะคะ หรือว่าพวกเทอร์โมมิเตอร์บารอมิเตอร์ไฮโกรมิเตอร์พวกนี้ถือเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทอุปกรณ์นะคะประเภทเครื่องมือและอุปกรณ์ซึ่งเราจะเรียนใน EP ถัดๆไปนะคะ EP นี้เราจะเรียนอยู่อย่างเดียวเท่านี้คือเรื่องแผนที่นะคะเรื่องก็ติดตาม EP อื่นๆนะคะเรื่องถัดๆไปนะคะ เรื่องแรกก่อนคือเรื่องของแผนที่นะคะแผนที่คืออะไรแผนที่ก็คือการย่อข้อมูลต่างๆที่ปรากฏบนผิวโลกเนี่ย ลงให้มันมีขนาดเล็กลงตามมาตราส่วนที่กำหนดไว้นะคะแล้วข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะแสดงด้วยสัญลักษณ์นะคะเสร็จแล้ว การย่อลงนี่จะย่อลงในกระดาษก็ได้นะคะ พวกผ้าหรือแผ่นพลาสติกหรืออย่างอื่นๆก็ได้นะคะนี่คือคำว่าแผนที่ค่ะทีนี้แผนที่มีกี่ชนิดดูนะคะ แผนที่นี้ชื่อแผนที่ทวีปอเมริกาเหนือนี่คือชื่อแผนที่นะคะ ส่วนตรงนี้คือคำว่าขอบระหว่างแผนที่ค่ะก็คือตัวที่แสดงเส้นละติจูดลองกิจูดนะคะทีนี้เรามาดูชนิดแผนที่นะคะว่าแผนที่ชนิดที่1ค่ะคือแผนที่ภูมิประเทศหรือแผนที่ทั่วไป หรือบางทีเขาเรียกแผนที่อ้างอิงค่ะ แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ทั่วไปหรือแผนที่อ้างอิงนะคะ แผนที่แบบนี้จะแสดงลักษณะภูมิประเทศ ตัวอย่างเช่น อันนี้แสดงภูเขาแสดงแม่น้ำ แสดงชายฝั่งทะเลนะคะ แสดงเกาะนะคะ อันนี้คือแผนที่อ้างอิงนะคะ หรือแผนที่ทั่วไปค่ะ ทีนี้บางทีก็จะแสดงความสูงต่ำของพื้นที่ด้วยเส้นชั้นความสูงก็มีนะคะ ทีนี้แผนที่ของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ที่เราใช้เป็นฐานอ้างอิงเพื่อทำแผนที่เฉพาะเรื่องเนี่ยนะคะ มันจะเป็นแผนที่มาตราส่วน 1:50,000 ซึ่งจะเป็นแผนที่ชุด L7018 นะคะ อันนี้มันจะเป็นแผนที่ฐานในการทำแผนที่ชนิดอื่นนะคะ ซึ่งแผนที่ชุด L7018 เนี่ยมันจะเป็นแผนที่แสดงภูมิประเทศของประเทศไทยอย่างละเอียดนะคะ อันนี้คือคำว่าแผนที่อ้างอิงหรือแผนที่ทั่วไป หรือบางทีเราเรียกแผนที่กายภาพค่ะ ต่อไปแผนที่แบบที่2นะคะ คือแผนที่เฉพาะเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของเส้นชั้นความสูงนะคะ ที่จะแสดงในแผนที่ทางกายภาพ เส้นชั้นความสูงพวกนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเส้นเหล่านี้มันถี่แสดงว่าตรงนั้นสูงมาก ถ้ามันห่างแสดงว่าความสูงน้อยค่ะ อันนี้แสดงเส้นชั้นความสูงนะคะ ในแผนที่ภูมิประเทศค่ะที่นี่แต่เป็นแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่เฉพาะเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งตัวอย่างเช่น แผนที่นี้เป็นแผนที่แสดงลักษณะภูมิอากาศของโลกนะคะ แสดงลักษณะภูมิอากาศของโลก อันนี้เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ เฉพาะแสดงภูมิอากาศสีต่างๆนะคะ สีแดงแสดงว่าเป็นทะเลทราย สีน้ำเงินแสดงว่าเป็นเขตร้อนนะคะ ร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรก็แสดงว่าน้ำเงินเข้มๆนะคะ ทุ่งหญ้าเมืองร้อนหรือทุ่งหญ้า หรือมรสุมเขตร้อนก็จะเป็นสีฟ้า นะคือสีน้ำเงินไม่เข้มนะคะ อันนี้คือแผนที่ภูมิอากาศค่ะ อันนี้คุณครูสอนไปแล้วในเรื่องก่อนใน EP ก่อนนะคะเอาละอย่างอื่นมีอีกไหมแผนที่แสดงการกระจายความหนาแน่นประชากร ก็เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ แผนที่แสดง แผนที่ท่องเที่ยวของอำเภออุ้มผาง ก็เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ แผนที่แสดงเส้นทางคมนาคมในภาคเหนือ ก็เป็นแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่แสดงแผนที่ธรณีวิทยาแสดงชนิดหินในภาคเหนือ ก็เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะนะคะ นี่คือคำว่าแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งคือคำว่าแผนที่เล่ม แผนที่เล่มเนี่ยมันเป็นแผนที่สมมติว่าแผนที่เล่มประเทศไทย มันจะเป็นตั้งแต่แผนที่แสดงภูมิประเทศ แผนที่แสดงการแบ่งเขตจังหวัดการแบ่งภาคนะคะ แผนที่แสดงโครงสร้างทางธรณีวิทยา แผนที่แสดงเส้นทางคมนาคม แผนที่แสดงแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วเย็บรวมเป็นเล่ม อย่างนี้เขาเรียกแผนที่เล่มนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบแผนที่ค่ะ องค์ประกอบแผนที่เนี่ยนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคือคำว่าชื่อแผนที่ อย่างเช่นเมื่อกี้แผนที่ทวีปอเมริกาเหนือคือชื่อแผนที่นะคะ ขอบระวางเมื่อกี้เห็นแล้วนะคะ ขอบระวางคือ สิ่งที่แสดงอยู่บนพื้นบนขอบของแผนที่นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นนะคะ อย่างเช่นเส้นละติจูดเส้นลองจิจูดนะคะ ไปดูอีกรอบนึงนะคะ ทิศในแผนที่นะคะ สัญลักษณ์ในแผนที่ มาตราส่วนในแผนที่ แล้วก็เส้นโครงแผนที่ค่ะ ทีนี้เรามาดู ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าชื่อแผนที่อีกทีหนึ่งนะคะ ดูก่อน อย่างชื่อแผนที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชื่อแผนที่คืออะไรนะคะ แผนที่ทวีปอเมริกาเหนือ นี่คำว่าชื่อแผนที่นะคะ แผนที่นี้ชื่อแผนที่คือแผนที่ประเทศไทยค่ะ นี่คือชื่อแผนที่ค่ะนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ อันต่อไปคือคำว่าขอบระวางค่ะ คำว่าขอบระวางเมื่อกี้ครูบอกว่าขอบระวางคือตรง ข้างๆนะคะ ขอบระวางแสดงขอบเขตของภูมิประเทศบนแผนที่นะคะ ว่าแสดงด้วยเส้น อย่างเช่น เส้นข้างๆนี้คือเส้นละติจูด นะคะ เส้นบนนี้คือเส้นลองกิจูดค่ะ นี่คือคำว่าขอบระหว่างแผนที่นะคะ ตรงไหนที่ละติจูดตัดกับลองกิจูดเขาก็เรียกพิกัดภูมิศาสตร์ค่ะนะคะ นี่คือคำว่าขอบระหว่างแผนที่ค่ะ ต่อไปทิศในแผนที่ค่ะนะคะ ทิศในแผนที่นะคะ ทิศในแผนที่นี่นะคะ ถ้าเป็นทิศเหนือ มาดูนะคะ ทิศเหนือจะอยู่ด้านบน ทิศใต้อยู่ด้านล่าง ตะวันตกนะคะ อยู่ซ้าย ตะวันออกอยู่ขวา นี่คือทิศในแผนที่นะคะ ต่อไปค่ะ ทิศบนแผนที่ที่เป็นทิศเหนืออย่างเดียวค่ะนักเรียน ที่เป็นทิศเหนืออย่างเดียวนะคะ ทิศเหนือในแผนที่เนี่ยนะคะ จะมีอยู่3อย่าง อย่างแรกเขาเรียกทิศเหนือจริงค่ะเรียน แสดงแทนสัญลักษณ์ด้วยรูปดาวค่ะ ทิศเหนือจริงเนี่ยแสดงสัญลักษณ์ด้วยรูปดาวนะคะ มันจะเป็นทิศเหนือตามเส้นเมริเดียนหรือเส้นลองกิจูดนะคะ อันนี้คือทิศเหนือจริงค่ะ 2คือทิศเหนือแม่เหล็กค่ะนะเหมือนเข็มทิศเวลาเรากางเข็มเวลาเราดูเข็มทิศเนี่ยมันจะไม่ได้ชี้ตรงทิศเหนือ แต่มันเฉียงไปนิดๆตามขั้วแม่เหล็กโลกนะคะ ทิศเหนือชนิดนี้ก็มันเป็นทิศเหนือตามขั้วแม่เหล็กโลก สัญลักษณ์คือรูปลูกศรครึ่งซีกค่ะ ลูกศรครึ่งซีกนะคะ ต่อไปทิศเหนือประเภทที่3ก็เรียกทิศเหนือกริดค่ะ ทิศเหนือกริดจะเป็นทิศเหนือตามเส้นฉากทางดิ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นทิศเหนือของ เวลาเรากางลูกโลกออกมาบนแผนที่เนี่ยขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้กับเส้นศูนย์สูตรพื้นที่เท่ากันเลยซึ่งไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะแต่เวลาเราดูทิศเหนือกริดเราดูตามแผนที่ที่เรากางแล้วนั่นแหละนะคะคือทิศเหนือเป็นไปตามนั้นนะคะนี่คือคำว่าทิศเหนือค่ะ นะคะมี3แบบนะคะทีนี้การหาทิศเหนือเนี่ยนะคะอาจหาทิศดูด้วยการใช้ดาวเหนือก็ได้แต่การใช้ดาวเหนือเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะคนที่อยู่ซีกโลกด้านเหนือนะคะโดยดาวเหนือเนี่ยจะปรากฏบนท้องฟ้าด้านเหนือนะคะจะเป็นมุมเท่าใด กับสายตาเราเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ละติจูดที่เท่าไหร่อย่างเช่นเมืองไทยเราเนี่ยเราอยู่ละติจูดประมาณ20องศาเหนือเราจะมองหาดาวเหนือก็คือมองขึ้นไปด้าน มองไปทางเหนือนะคะแล้วมองจากที่ราบมองจากตรงที่พื้นราบเนี่ยขึ้นสูงขึ้นไปอีก20องศานะคะตามละติจูดของเราเราก็จะเห็นดาวเหนือนะคะนี่คือการดูทิศโดยอาศัยดาวเหนือค่ะ ต่อไปค่ะการดูทิศโดยใช้มุมแบริ่งค่ะมุมแบริ่งก็คือการบอกทิศนะคะเป็นค่ามุมแนวราบนะคะซึ่งด้านบนคือเหนือด้านล่างคือใต้นะคะ NS นะคะโดยมันจะมีค่ามุมไม่เกิน90 องศานักเรียนมีค่ามุมไม่เกิน90 องศาตัวอย่างเช่นค่ามุม B นะคะค่ามุม B ของครูเนี่ยนะคะ ทิศมุม B เนี่ยเป็นมุมแบริ่งเหนือนะคะซึ่งเป็นกี่องศาคะ75 องศาตะวันตกค่ะมุมแบริ่งเหนือ75 องศาตะวันตกส่วนอันล่างทิศ C ล่ะคะเป็นมุมแบริ่งใต้ที่45 องศาตะวันออกคือเราเอาเส้นแกนนี้เป็นแกนไปเลยนะคะนี่คือคำว่ามุมแบริ่งบอกทิศตามมุมแบริ่งค่ะต่อไปค่ะบอกทิศตามมุมอาซิมุตค่ะบอกทิศตามมุมอาซิมุตนะคะ มุมอาซิมุตเนี่ยนะคะมันจะบอกทิศ ไม่เกิน360 องศานักเรียนดูนะคะอันนี้เป็นทิศเหนือทิศเหนือ3แบบเลยสมมติว่าครูจะดูจุดมุม A ค่ะมุม A คือนะคะทิศ A ก็คือ ทิศ A คือทิศที่ทำมุมกับอาซิมุตสมมติว่าอาซิมุต จากทิศเหนือนะคะทิศเหนือ สมมติทิศเหนือเรามองทิศเหนือกริดก็ได้นะคะทิศเหนือกริดสมมุติว่ามองลงมาตรงนี้120 องศาค่ะนะคะคือทิศ A เนี่ยนะคะทำมุมอาซิมุตนะคะ ตามทิศเหนือกริดนะคะ120 องศา120 องศาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือการบอกทิศตามมุมอะซิมุตค่ะบอกทิศตามมุมอะซิมุตนะคะ ขอบระหว่างที่บายไปแล้วต่อไปคำว่าสัญลักษณ์ค่ะสัญลักษณ์ในแผนที่คืออะไรก็คือเครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆบนภูมิประเทศนะคะให้เราสามารถแปลความหมายได้ตัวอย่างเช่นเป็นขีดสีแดงนี่แบ่งเขตแดนประเทศเขตสีน้ำเงินแบ่งเขตจังหวัดนะคะหมู่จุดอย่างนี้เป็นอำเภอนะคะหรือถ้าเป็นรูปอย่างนี้เป็นรูปเครื่องบินที่เป็นสนามบินนะกากบาทเป็นโรงพยาบาลนะอย่างนี้เป็นที่พักค่ะอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะแต่ทีนี้สัญลักษณ์เนี่ยอาจแสดงด้วยสีก็ได้ตัวอย่างเช่นตรงนี้ถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นน้ำยิ่งฟ้ามากแสดงว่าลึกฟ้าน้อยก็แสดงว่าไม่ลึกค่ะนะสีเขียวแสดงที่ราบสีเหลืองเป็นที่ราบสูงสีน้ำตาลนะคะเป็น เทือกเขาไม่สูงเท่าไหร่แต่ถ้าน้ำตาลแก่ยิ่งแก่ยิ่งสูงค่ะนี่คือแสดงด้วยสีค่ะนะคะอันนี้สัญลักษณ์แสดงด้วยสีก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เป็นมาตราส่วนค่ะมาตราส่วนคืออะไรมาตราส่วนก็คืออัตราส่วน ระหว่างระยะบนแผนที่นะคะต่อระยะทางบนภูมิประเทศจริงค่ะคือคำว่ามาตราส่วนมาตราส่วนจะมีอยู่3แบบแบบแรกมาตราส่วนคำพูดตัวอย่างเช่น1นิ้วต่อ1กิโลเมตรอันนี้คือมาตราส่วนคำพูดนะคะมันจะสังเกตว่า หน่วยคนละมาตรากันใช่ไหมคะหน่วยคนละมาตรานะหรือ1เซนต่อ10กิโลเมตรอย่างนี้นะคะคือ หน่วยมาตรามันจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือมาตราส่วนคำพูด2คือมาตราส่วนบรรทัดนักเรียนมองภาพตรงนี้นะคะนี่คือมาตราส่วนบรรทัดนักเรียนนะคะ0ถึง 1,000 ยาร์ดเห็นไหมว่าถ้าเราเอาไปวัดแผนพื้นที่ในแผนที่นะคะแล้วเอามาทาบที่นี่เราก็บอกเป็นหลาได้ว่ากี่หลานี่คือมาตราส่วนบรรทัดค่ะส่วนมาตราส่วนปัจจุบันนี้ที่นิยมใช้คือมาตราส่วนนี้ค่ะเรียนเขาเรียกมาตราส่วนเศษส่วนหรือมาตราส่วนอัตราส่วนนะคะมาตราส่วนเศษส่วนหรืออัตราส่วนตรงนี้เขียน1ต่อ 50,000 นะคะมันแปลว่าอย่างไร มันแปลว่าถ้าระยะทางบนแผนที่1หน่วยระยะทาง จริงต้อง 50,000 หน่วยซึ่งเขาจะไม่ใส่หน่วยเอาไว้ถ้าเป็นมาตราส่วนเศษส่วนนะคะเขาจะไม่ใส่หน่วยเอาไว้ค่ะเรียนดูนะคะคำว่ามาตราส่วนเนี่ยนะคะจะเท่ากับระยะทางในแผนที่นะหารกับระยะทางจริงบนผิวโลกอย่างเช่น1ต่อ 50,000 แสดงว่าระยะทางในแผนที่1เซนต่อพื้นที่จริง 50,000 เซนค่ะ นะคะหน่วยจะเท่ากันค่ะ ที่นี้เรียนดูนะคะ อันนี้เราสามารถข้อสอบจะนิยมถามแบบคำนวณนะคะ แล้วคำนวณอาจจะถามเป็นหน่วยอื่น นักเรียนก็ต้องบวกลบคูณหารกันเองนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะคำว่าเส้นโครงแผนที่ค่ะ เส้นโครงแผนที่ก็คือระบบของเส้นขนานก็คือเส้นละติจูดนะคะ และเส้น ลองกิจูดหรือเส้นเมริเดียนค่ะละติจูดกับลองกิจูดนะคะเมริเดียนกับลองกิจูดนี่คืออันเดียวกัน เส้นขนานกับละติจูดนี่คืออันเดียวกันนะคะเขาสร้างขึ้นนะ มีสร้างเป็นจุดเส้นสมมุติขึ้น ตรงไหนที่มีจุดตัดกันเขาเรียกพิกัดภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะทีนี้เส้นขนานหรือเส้นละติจูดเนี่ยนะคะจะเป็นเส้นสมมุติที่ลากจากตะวันตกไปตะวันออก ซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะจาก0ขึ้นไปถึง90องศาเหนือ ด้านนี้ก็0ถึง90องศาใต้ รวมแล้ว180เส้นค่ะ อันนี้คือเส้น ละติจูดค่ะ ละติจูดบอกอะไรนะคะที่เรียนไปแล้วก็คือแบ่งลักษณะภูมิอากาศได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะลองกิจูดค่ะ เส้นลองกิจูดนะคะ หรือบางทีเขาเรียกเส้น เมริเดียนนะคะ ก็คือเส้นสมมุติที่ลากผ่านโลกในแนวตั้งนะคะ ลองกิจูดศูนย์อยู่ตรงนี้นะผ่านตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะศูนย์แล้วก็นับ 1 2 3 ไปถึง180 องศาตะวันออกนะคะศูนย์นับ 1 2 3 ไปถึง180 องศาตะวันตก แล้วเส้น180 ก็จะทับกันพอดีค่ะนะคะ ทีนี้เส้น180 ลองกิจูดหรือเมริเดียนที่180นะคะกับศูนย์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะเริ่มจากเมริเดียนศูนย์ค่ะเมริเดียนเริ่มแรกหรือเขาเรียกเมริเดียนเส้นนี้ว่าเส้น GMT นะคะเส้นนี้จะผ่านตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเขาเรียกเส้นนี้ว่าเส้น Prime Meridian ค่ะเส้นตรงนี้นะคะเรียกเส้น Prime Meridian เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวอ้างอิงเวลาทั่วโลกนะคะนับไปด้านตะวันออก180ด้านตะวันตก180นะคะด้านตะวันออกเขาเรียกองศาตะวันออกด้านตะวันตกเรียกองศาตะวันตกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเวลาโลกหมุนรอบตัวเอง1รอบใช้เวลา24ชั่วโมงมันจะหมุนได้360องศาเพราะฉะนั้น1ชั่วโมงมันก็จะหมุนได้แค่15องศาเพราะฉะนั้นตรงไหนก็ตามที่ลองกิจูดห่างกัน15องศาจะมีเวลาต่างกัน1ชั่วโมงค่ะถ้าด้านตะวันออกเวลาจะเร็วด้านตะวันตกเวลาจะช้านะคะ เอาละเส้นเมริเดียนเริ่มแรกทราบแล้วว่ามีความสำคัญอย่างนี้นะคะ ต่อไปเมริเดียนเส้นที่ 180 ที่มันทับกันค่ะ เมริเดียนเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกชื่อว่า International Date Line นะคะ หรือเส้นแบ่งเขตวันสากลค่ะนะคะ เส้นแบ่งเขตวันนี้ถ้าเราเดินทางจากซีกโลกตะวันออกไปซีกโลกตะวันตกโดยข้ามเส้นนี้นะคะข้ามเส้นนี้นะ ถึงแม้จะเดินทางข้ามใช้เวลาแค่ 30 นาทีก็ตามนะคะ วันจะลดลง 1 วัน ถ้าไปจากซีกโลกตะวันออกไปตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเราข้ามจากซีกโลกตะวันตกไปซีกโลกตะวันออก วันจะเพิ่มขึ้น 1 วัน เพราะเราสมมุติว่าซีกโลกตะวันออกเห็นดวงอาทิตย์ก่อนเพื่อนค่ะ นะคะทีนี้ต่อไปนักเรียนดูนะคะว่า เส้นลองกิจูดเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเวลาในโลกตามโซนเวลาค่ะนะคะเป็นโซนเวลานะคะอย่างเช่นประเทศไทยของเราตรงนี้คุณครูให้ดูเส้นเมริเดียนที่180ก่อนนะคะเมริเดียน180เมื่อกี้เนี่ยนะคะบอกว่ามันเป็นเมริเดียนที่ตั้งไม่ตรงค่ะไม่ตรงหมายว่าถ้ามันผ่านตรงไหนที่เป็นเกาะมันโค้งตามเกาะเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารคนละวันกันมันเป็นปัญหานะคะเขาก็จะให้บริเวณที่เป็นประเทศเดียวกันเนี่ยเป็นวันเดียวกัน นะคะนี่คือเส้นแบ่งเขตวันสากลค่ะนะคะทีนี้ต่อไปนั่นดูเมื่อกี้ครูบอกว่าอันนี้คือ GMT นะคะหรือ Prime Meridian Prime Meridian ผ่านตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ นับไปทุก 15 องศา ตัวอย่างเช่นเยอรมันอยู่ที่ลองติจูดที่ 15 องศาตะวันออกย่อมมีเวลาเร็วกว่าอังกฤษไป 1 ชั่วโมง ถ้าอังกฤษ 7 โมง เยอรมันก็ต้อง 8 โมง แต่ถ้าอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะเวลาก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าห่างไปกี่องศานะคะทีนี้ ไอการที่เรามีโซนเวลาอย่างนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกในการ ติดต่อกันอย่างเมืองไทยเราเนี่ยนะคะใช้เวลามาตรฐานที่ 105 องศาค่ะ เมริเดียนเส้นนี้ลองกิจูดเส้นนี้ผ่านที่ จังหวัดอุบลราชธานีเราเอาเวลาที่นี่เลยโขงเจียมอุบลราชธานีเป็นเวลามาตรฐานของประเทศไทยนะคะทั้งที่ดูการมองเห็นดวงอาทิตย์อาจจะไม่พร้อมกันทั้งประเทศก็ได้แต่เวลามาตรฐานเทียบเวลา 8 โมงกับ 6 โมงเย็นพร้อมกันทั้งประเทศค่ะนะคะทีนี้อย่าง ประเทศรัสเซียเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างเขามีเวลามาตรฐานถึง 11 ช่วงเวลาออสเตรเลีย 3 ช่วงเวลานะคะจีนเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมี พื้นที่กว้างแต่เขาใช้เวลามาตรฐานแค่1เวลาเท่านั้นนะคะก็บอกว่าเพื่อความสะดวกในการติดต่อเพราะฉะนั้นบางทีที่ทิเบตเนี่ยนะคะ ต่อเขานับเวลามาตรฐานที่ผ่านปักกิ่งโน่นนะคะถ้าบอกเที่ยงคืนนะคะปักกิ่งเที่ยงคืนเนี่ยทิเบตอาจจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ก็ได้แต่เวลาพร้อมกันนะคะก็บอกประเทศเดียวกันต้องดูเหมือนกันต้องบอกเวลาเหมือนกันค่ะนี่คือคำว่าเวลามาตรฐานนะคะระยะห่าง15องศาเวลาต่างกัน1ชั่วโมงไทยใช้105องศาตะวันออกจะมีเวลาเร็วกว่า GMT อยู่7ชั่วโมงนะคะส่วนอินเดียเนี่ยใช้75องศาตะวันออกนะคะอยู่ทางตะวันตกของไทยอินเดียนะคะเพราะฉะนั้นจะมีเวลาช้ากว่าไทยไป2ชั่วโมงค่ะเราก็จะคำนวณตามนี้นักเรียนคงเคยเรียนการคำนวณมาบ้างแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้เรียนนะคะคอมเมนต์คุยกับครูได้แล้วจะอธิบายเป็นส่วนตัวนะคะ ที่นี้ต่อไปค่ะ เราลองดูข้อสอบนะคะข้อสอบที่1ถามว่าแผนที่ชุด L17018 เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เลยนะคะมันมีในหนังสือเรียนเลยนักเรียนนะคะเป็นแผนที่อะไรอันนี้คือแผนที่อ้างอิงค่ะ ถ้าเรียนไม่เปิดเจอหนังสือเล่มนี้นักเรียนก็จะตอบไม่ได้นะคะต่อไปค่ะถ้าให้ทำแผนที่ตำบลเพื่อความชัดเจนควรใช้มาตราส่วนขนาดใดมันก็ต้องเป็นมาตราส่วนที่มันมีตัวเลข ไงคะตัวเลขน้อยๆใช่ไหมคะ1เซนต่อ 5,000 เซนอย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้ว่ามาตราส่วนใหญ่เขาเรียกมาตราส่วนใหญ่นะคะมาตราส่วนที่มี ตัวเลขน้อยๆอย่างนี้เขาเรียกมาตราส่วนใหญ่ นะคะแต่ถ้าอย่างนี้เขาเรียกมาตราส่วนเล็กค่ะเนี่ยอย่างนี้คือดูได้ทั้งโลกเลย นะคะอย่างนี้มาตราส่วนเล็กนะคะมันถ้าอยากดูให้ชัดเจนในตำบลก็ต้องเป็นชัดเจนที่สุดคือข้อ5ค่ะ ต่อไปค่ะ การฝึกสู้รบในเวลากลางคืนของนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ครูฝึกต้องการให้นักเรียนเดินทางจากที่พักเขาชนไก่ไปยังลำตะเพินนักศึกษาได้วัดระยะในแผนที่ได้แผนที่นี้1ต่อ 50,000 นะคะได้ระยะทาง 3.5 เซนถามว่าระยะทางจริงเนี่ยคือต้องเดินกี่เมตรค่ะเล่นดูนะคะ 3.5 เซนนะคะแผนที่นี้เป็นมาตราส่วน1ต่อ 50,000 นักเรียนก็เอา 3.5 ไปคูณ 50,000 ปรากฏว่าได้เท่าไหร่คะได้ 175,000 นะคะ 175,000 นี่แต่เขาถามเป็นอะไรถามเป็นเมตรนักเรียนก็ต้องหารด้วยร้อยถ้าเขาถามเป็นกิโลนั่นต้องหารด้วยพันต่ออีกค่ะนะคะต่อไปค่ะเมื่อกี้สรุปว่าตอบอะไรคะข้อ3นะคะ1750 เมตรค่ะ ต่อไปค่ะข้อความใดต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 4-5 นะคะปีเตอร์มีภูมิลำเนาอยู่ในทวีปออสเตรเลียเขาชอบดูดาวนะคะแต่ยังไงก็ตามเขาไม่สามารถเห็นดาวเหนือได้เพราะเขาอยู่ซีกโลกใต้ใช่ไหมคะแต่ปีที่แล้วเนี่ยปีเตอร์มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะคะซึ่งตั้งอยู่ประมาณละอยู่21องศาเหนือเขาตื่นเต้นที่สามารถมองเห็นดาวเหนือได้ชัดเจนทีนี้ตอบคำถามข้อแรกถามว่าเหตุใดปีเตอร์จึงมองเห็นดาวเหนือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำได้1สามเหลี่ยมทองคำตั้งอยู่ซีกโลกเหนือจึงทำให้เห็นดาวเหนือได้2สามเหลี่ยมทองคำอยู่ใกล้ขั้วโลกมากกว่าออสเตรเลียทำให้มองเห็นดาวเหนือได้ไม่ต้องเทียบเลยเนื่องจากออสเตรเลียมองไม่ได้เลยนะคะต่อไป3สามเหลี่ยมทองคำตั้งอยู่ในจุดสูงกว่าออสเตรเลียอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะออสเตรเลียก็ และจุดทางตอนใต้ของเขาก็ประมาณ20องศานั่นแหละนะคะต่อไป4แต่ว่าเป็นองศาใต้นะคะของเรามันสามเหลี่ยมทองคำเราเป็นองศาเหนือข้อ4สามเหลี่ยมทองคำมีภูมิประเทศสูงเด่นกว่าบริเวณโดยรอบจึงมองเห็นดาวเหนืออันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ5ความโค้งสันฐานโลกที่สามเหลี่ยมทองคำมีต่ำกว่าออสเตรเลียคำตอบจะอยู่ตรงข้อ1นะคะเพราะสามเหลี่ยมทองคำอยู่ซีกโลกเหนือจึงเห็นดาวเหนือได้ค่ะต่อไปจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้สรุปเป็นหลักเกณฑ์บอกว่าพื้นที่ซีกโลกใต้มีโอกาสเห็นดาวเหนือได้น้อยที่สุดคือไม่เห็นเลยไม่ใช่น้อยที่สุดนะคะ ทุกพื้นที่ในซีกโลกเหนือสามารถมองเห็นดาวเหนือได้เสมอ นะคะการเห็นไม่เห็นดาวเหนือจากขอบฟ้าสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้ง การเห็นหรือไม่เห็นดาวเหนือจากขอบฟ้าสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบน่าจะเป็นข้อนี้เห็นหรือไม่เห็น จากขอบฟ้าสูงหรือต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ละติจูดที่เท่าใดใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ4ค่ะความโค้งมากน้อยของผิวโลก มีผลต่อการเห็นดาวเหนือได้สูงหรือต่ำลักษณะความสูงต่ำไม่ได้มีเป็นข้อจำกัดของการมองเห็นดาวเหนือก็มีโอกาสบังได้เหมือนกันทีนี้ตรงนี้คำตอบน่าจะเป็นข้อ3นะคะการเห็นไม่เห็นดาวเหนือจากขอบฟ้าสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งตามละติจูดนะคะ ต่อไปข้อ6ค่ะนักวิชาการคนหนึ่งเลือกสื่อเพื่อติดตามข้อมูลไปใช้ในงานของตนข้อไหนเลือกไม่ถูกต้องวิศวกรใช้แผนที่ภูมิประเทศ1:50,000 กำหนดเส้นทางคมนาคมทั่วประเทศนักธรณีวิทยาใช้ภาพดาวเทียม1:500,000 ศึกษาแนวรอยเลื่อนผิวโลกนักศึกษาแพทย์ใช้ข้อมูลระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ใช้ศึกษาระบบการระบาดของโรคฉี่หนู นักผังเมืองใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ1:20,000 วางแผนพัฒนาบริเวณชานเมืองนักปฐพีวิทยาใช้ภาพถ่ายดาวเทียม1:2 ล้านศึกษาสภาพและปัญหาดินของประเทศข้อไหนไม่ถูกต้องที่จริงถ้าเรามาดูรายละเอียดว่าเป็น เป็น มาตราส่วนใหญ่เล็กเนี่ยนะคะมันจะมีข้ออื่นที่ไม่ถูกเยอะแต่เผอิญว่าข้อนี้มันเห็นชัดเจนคือข้อ3นะคะเอาสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ไปศึกษาการระบาดโรคฉี่หนูนะคะมันไม่น่าจะทำได้นะคะ ไม่น่าจะทำได้เพราะมันเป็นคนละเรื่องกันค่ะ ต่อไปค่ะ หมู่บ้าน2แห่งอยู่ห่างกัน8กิโลให้หาระยะทางระหว่างหมู่บ้านดังกล่าวในแผนที่มาตราส่วน1ต่อ 25,000 ค่ะเรียนดูนะคะ1ต่อ 25,000 บอกระยะทางมันห่าง8กิโลใช่ไหมคะจาก8กิโลนี้นักเรียนก็ต้องมาทำเป็นเซนคูณ10คูณ100และคูณพันปรากฏว่าได้ 800,000 เซนนะคะเสร็จแล้วเอามาเทียบว่า 25,000 นี่เท่ากับ1เซนใช่ไหมคะ 25,000 เซน 25,000 เซนเท่ากับ1เซนนะคะ 800,000 มันก็ต้องเท่ากับ32เซนค่ะนักเรียนนะคะก็คือ32เซนนะคะเอาละค่ะเนื้อหาสำหรับวันนี้ของเรานะคะมีเท่านี้นะคะเราจะมาศึกษาสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ในหัวข้ออื่นต่อไปใน EP หน้านะคะเริ่ม51 50นะคะเฉพาะสารสนเทศทางภูมิศาสตร์สวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ